เฮ้ย เกิดมาเจอศพคนตาย
โอ้ยโอ้โหใส่เค้กมาด้วยไม่ดีละ
ไม่ดีละ
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี คนดีๆไม่มีใส่เค้กมาหรอก
เนเมซิสเนเมซิสเอ้ยจานเจยอนจานเจชัว
อะไรนะ
จานเจชัวเนเมเนี่ย
จานเจเหรอ
ใช่
มีเท่าไหร่ใส่เข้ามาเลยจาน
เฮ้ยยอนมึงก็อย่าไปนี่
เฮ้ยเกินไปเหรอ
อย่าไปท้าทาย เดี๋ยวเขาฆ่าไม่ได้นะ อย่าไปท้าทายอย่าไปท้าทาย
เฮ้ย เอ้า
อะไร
แล้วเพื่อนมันลุกเข้ามาอ่ะ
ก็แมวมันเด้งไงเพื่อนมันก็ใส่แมวของมัน
เอา เฮ้ย ไม่ได้มันขั้นหนึ่งอยู่ไอเวน
ทึบเครื่องทึบเครื่องทึบเครื่อง
มันจะเอาขั้นหนึ่งฟาดไม้ละล่าสุด
ย้อนปั่นได้ย้อน
ปัดเดี๋ยวพี่
อยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่
ปัดเดี๋ยวพี่
อยู่กับพี่ โดด โดดอีกที เฟก ไว้โอ้กูจะเฟกโอ้อันนี้ก็ทุบกูเลย ทุบกูเลยยองกับทุบกูเลย ทุบกูเลยทุบกูเลยบอส ย้อนกูจะล้มละ
ไม่มีผมไม่มีของ
ไม่ได้โอ้โหมันก็ตีไกลเกิน กูพับเฟซไปละ ไม่ให้หนวดเขาเรียกว่าไม่ให้หนวด เขาบอกเรียกว่าไม่ให้หนวดย้อน
ไม่ให้หนวด
ไม่ให้หนวดไม่ให้หนวด โอ้โหโอ้โหย่อย่อย่อยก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 ย่อย่อ เฮ้ยโอ้โหอีแพลวอีเหี้ยไอโอ๊ตไอสัตว์ไอโอ๊ตมา ต้องวิ่งหนีก่อน
พี่เดินชนมันเลยพี่เดินชนมันให้มันบูท
ไม่ชนไม่ชนไม่ชน ไอยอนโหกูล้มไอ้เหี้ยโอ๊ตเสือก
ให้มันบูทให้มันบูทพี่
ไม่บูทไม่บูทอยู่กู
บูท
ปักไม่บูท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  อยู่กู บอลอีกย้อน บอลไปสองไอโอ๊ตมึงมาดินี่ทั้งพ่อทั้งมึงอ่ะบอดไปให้หมด อยู่นิ่งๆไปซะ เรียบร้อย ทั้งพ่อมันให้โอ๊ตหากูไม่เจอละ โดนไปฉายกูเข้าไป พี่เอกเปไม้รัวๆแล้วเราจะไปวนมันเราจะไปวนไม้มันใช้หนวดทำไมอะ จริงปะ เปไม้รัวๆเราจะไปวนไม้ให้มันใช้หนวดตีเราเนี่ยเห็นปะ เห็นปะ เห็นไหม เห็นไหมครับ เราไม่ได้วนไม้ เราพับเซฟปุ๊บเขาก็ต้องใช้ มือทุบไม้โดยที่เขาไม่สามารถใช้หนวดฟาดไม้พังได้ เราไม่แจกหนวดเขา คือการ save เรารู้ว่าเจอตัวอะไรเราต้องรับมือยังไง อันนี้คือเรารู้ครับวิธีที่เรารู้คือเราต้องรับมือตัวนี้ยังไง ใช่ไหม เป็นไงเปไม้เป็นไงคนถ้าคนไม่เปไม้คนวนไม้เป็นไงหนุ่นเห็นไหม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับน้อง เนี่ยถ้าวนไม้ปุ๊บโดนหนวดขึ้นมาเนี่ยจะจุ้งไม่ได้ ถ้าเราเปไม้หนวดเขาไม่สามารถพังไม้ได้ จำไว้นะ พูดแบบที่พูดออกไปเนี่ยเข้าไปในสมองแล้วก็จำถ้าเล่นเกมนี้จำเยอะๆที่พูดออกไปให้นะไม่ใช่แบบเข้าหูซ้ายปุ๊บทะลุออกหูขวาไปเลยพอไปเล่นจริงพับไม่พับไม้ไปวนให้เขาหนวดตีพอหนวดขั้นสามจุกไม่ได้จบตาย เห็นไหม ยาวเลยเห็นไหม บอกแล้วถ้าให้ผมพูดสอนอ่ะมันจะยาวหน่อยเพราะผมพูดแบบว่าในหลักแบบว่า เนเมซิสอ่ะเวลาหนวดขั้นหนึ่งอ่ะมันไม่สามารถพังไม้ได้เข้าใจไหม เนเมซิสอ่ะหนวดขั้นหนึ่งมันไม่สามารถพังไม้ได้ไม่สามารถพังไม้ดูฟังนะหนวดขั้นหนึ่งของเนเมซิสไม่สามารถพังไม้ได้เพราะฉะนั้นเราพับ safe ปุ๊บเขาเอาหนวดฟาดไม้ปุ๊บไม้จะไม่พังเขาต้องเสียเวลาทุบปุ๊บจังหวะที่เขาทุบเราวิ่งฉีกออกไปอีกฝั่งหนึ่งพอทุบเสร็จปุ๊บเขาถึงเดินตามไปเดินตามไปแต่กลับกันว่าเนี่ยถ้าเพิ่มหนวดปุ๊บเขาใช้หนวดตีปุ๊บ ไม้พังปุ๊บเขาเดินตามเลยอันนี้หลักการนะเข้าใจไหม จำที่พูดออกไปคือจำเยอะๆ เพราะอะไรที่เราเปไม้ safe เพราะเขาไม่สามารถใช้หนวดพังไม้ได้ ไม่พิมพ์ต่อเลย ถามจะมีอะไรไม่รู้อยากสอบถามไหม สอบถามได้นะไม่อย่างเงียบไปอย่างเงี้ยผมใจคอไม่ดีเลย อย่างเงียบสิโอ้โหเล่นผมใจ ไม่ได้ด่าถ้าด่าบอกไอ้ มึงไอ้เงี้ยเขาเรียกด่าอันนี้คือสอนให้รู้ว่าเราเจอฆาตกรตัวไหนอะเราควรเล่นยังไง เนี่ยตอนนี้เราวนไม้ไหมเราวนไม้ไม่ได้แล้วอะโดนหนวดแล้วเพราะหนวดขั้น2ขั้น3แล้ว ไหนป่ะ เนี่ยโดนหนวดแล้วแจกหนวดแล้วหนวด แบบหนวดขั้น3แล้ว จุกยากแล้ว เขาเงียบเลยผมงงเลย อย่างเงียบสิใจคอไม่ดีเลย ดักพับไม้คิวทำดักพับไม้คืออะไร
เข้าเล่นไปกี่หมื่นชั่วโมงแล้วมึงไปสอนพี่เอกเขา555
<laughs> ไม่ใช่เขาไม่ได้สอนเขาบอกว่า เนี่ยเราวนไม้ไม่ได้แล้วนะครับ แต่ดูไหมว่าถ้าเราเปย์เนี่ย เมื่อกี้ เขาต้องกระทืบไม้ใช่ป่ะนี่ไงเห็นยังคือหนวดขั้น3เห็นหรือยังครับว่านี่คือหนวดขั้น3เห็นหรือยังฟาดปั๊บใช้หนวดฟาดปุ๊บ ก็เรียบร้อยเลย เข้าใจป่ะ พอใช้หนวดฟาดปุ๊บไม้พังเลยจากตอนแรกเขาไม่สามารถใช้หนวดฟาดไม้ได้ เข้าใจป่ะ เข้าใจยังครับเห็นยังว่าไม้พัง คือเราไม่สามารถเปไม้เพื่อเขา ทุบไม้ได้แล้วเขาสามารถใช้นี่แทนเข้าใจนะ
เซฟเบสพี่ ไม่ยอมต่อยผม แย่ว่ะ
ขอบคุณครับ Super Chat 19 บาทขอบคุณครับ เข้าใจนะที่สอนไปเนี่ยที่สอนไปจำเวลาไปเล่นเนี่ยได้ไม่เป็นภาระกับเครื่องของเพื่อน โอ้ไปจับว่าเจอเนเมซิสโอ้โห วนไม้ครับ วนไม้ครับเขาตีหนวดปั้งวนไม้ครับเขาตีหนวดปั้งเอาเพิ่มหนวดเรียบร้อย เรียบร้อยเลยครับโดนเนเมซิสเพิ่มหนวดเรียบร้อยเลยครับ จุกยังไงอะครับเนเมซิสหนวดขั้น3อะครับจุกยังไง สอนด้วยจุกด้วยถ้าเพื่อนร่วมทีมผมกะทำไงนี่นอกจากจะแบบโอ้โห ไม่กากไม่กากคนเราก็ต้องเล่นมีผิดพลาดกันบ้าง แล้วเขาไม่พิมพ์เลยไงเขาหายไปเลยไงอยากรู้อะไรเพิ่มเติมถามได้ครับไม่ได้ด่าอันนี้สอนนะเขาเรียกสอนไม่ได้ด่า นี่แหละเหตุผลที่ทำไมผมต้องพับไม้ก่อนนี่คือคำตอบแล้วนะที่ผมพูดออกไปคือคำตอบแล้ว เวลาเจอเนเมซิสอะ แบบว่า เราควรพับไม้ทิ้งไปก่อน save ให้เขาทุบไม้พอเขาทุบไม้ปุ๊บเราก็มีระยะในการวิ่งฉีกออกไปเดี๋ยวผมอาจจะเอาคลิปนี้ ไปลง YouTube เป็นคลิปให้ด้วยแล้วกัน อาจจะเอามาเป็นคลิปด้วยเพื่อเป็นความรู้กับน้องๆที่ไม่ได้รู้แล้วพิมพ์มาแบบนี้พี่เอกเปไม้ยับความเปไม้ยับมันมีเหตุผลของมันอยู่ว่าผมทำไมผมถึงเปอะไรอย่างเงี้ย มันมีเหตุผลของมันอยู่ครับ แล้วเพื่อนมันไม่ช่วยอ่ะมันไปโดดเข้าตู้ทำไมอ่ะ ฮะ
ประตูเปิดแล้วเหรอพี่ประตูข้างผมเนี่ย
ยังมะ ยัง
ยังเลย
แล้วเจ๊มาเข้าตู้ทำไมอ่ะทำไมมันไม่ช่วยมึงอ่ะยอน
มันมีตันตู้พี่
เอ้า เอาแล้วเจ๊ไปไหนอ่ะ โอ้โหแล้วไม่ช่วยด้วย
ตาย
มันจะโดดตู้เข้าใจครับผมรู้ว่ามีตันตู้อ่ะแต่เพื่อนโดนตีกันเมื่อกี้แล้วอ่ะทำไมมันถึงไม่ช่วย เนี่ยออกมาไล่ผมไกลอ่ะต้องช่วยแล้วนะ
ไม่ช่วยพี่ไกลมากอยู่โคตรไกลเลย
โอ้โห
พี่ดูเพื่อนดิ
นู่นออกประตูนู้นแล้ว จบแล้วครับ
คือแบบ อยู่หน้าประตูเหลือ3 คนเพื่อนแม่งสุดวะ แล้วเลเมซิสอะทำไงช่วยไม่ได้หรอ
ไอ้เจ๊ กมันมัวแต่ไปโดดตู้ครับโดดไปโดดเข้าโดดออกโดดเข้าโดดออกเนี่ย มันจะโดดตู้ครับมันแทนที่จะช่วยยอนผมก็งงว่าทำไมมันถึงคิดที่จะ ไปเลือกที่จะโดดตู้ผมงง
ฟังแล้วจดจดแล้วจำจำแล้วนำไปใช้นะพี่เอกแนะนำอย่างดีไม่ได้ดูเดาเลย
พี่โจ้ขอบคุณโดเนท500ครับขอบคุณครับดังเวิร์อันนี้จริงอันนี้ไม่ได้อันนี้ผมไม่ได้หลอกด่านะเว้ย อันนี้ผมไม่ได้หลอกด่านะอันนี้จริงจังนะ อันนี้จริงจังนะผมไม่ได้หลอกด่าอะไรใดๆทั้งสิ้นนะ
4%เหรอ
4% กูก็ 4% ของกูย้อน คนมันจะรอดอ่ะ ต่อให้เราเกมมันจะพลิกยังไงต่อให้เราโดนเฝ้ายังไง มันก็จะรอดอ่ะ นี่แหละมันเป็นวิธีแบบว่าเอาคลิปนี้เดี๋ยวอาจจะไปลง YouTube ให้นะน้องที่บอกว่าพี่เอกเปไม้ยับเลยอันนี้คือความรู้แล้วนะ เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาไม่เอาจำเลยผู้ที่พูดไปจำแล้วก็ save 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 แล้วก็เอาไปหัดเล่นดู